สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมบ่ว่าจะเป็นอ่าเลขชุดร้อยสิบหน่วยเลขบนครับพี่น้องว่าหันกับเขาสามแปดแปดได้ครับผมเลขดับบนเพิ่นก็เอาอยู่ หลักหน่วยล่างเพิ่นแถมให้ก็ผ่านครับพี่น้องเนาะ ก็คือเขาหกครับผมเอาไปเบิ่ง ข้อมูลงวดว่าหันกันครับพี่น้องจังค่อยมาเบิ่งกันในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดครับ แผ่นแรกนี่สิเป็นเลขร้อยสิบหน่วยบนเด้อครับผมชุดนี้เพิ่นให้ต่องวดครับพี่น้องเนาะเข้าสามแปดแปดเลยครับผมโค้งสุดท้ายเพิ่นมาปรับสูตรครับพี่น้องครับเพิ่นจะใส่สูตรนี้แหละครับผมครับ สูตรนี้ สามแปดแปดแล้วก็มาเลขดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดับทุกหลักเอาอยู่ครับผมสายบนเลขเด่นกับมาครับพี่น้องเนาะเทิงสามเทิงแปด แล้วก็ ตัวนี้รุดครับผม มาเข้าหลักหน่วยล่างครับผมเข้าที่หก เอาคลิปนี้ก็จะมีเลขชุดนี้แหละครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผมกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับก้าวมา
ครับผม
อืมและเอฟ
อ๋อ
ซี ที่ติดตามทุกท่านเนาะ
ครับ
ก็เข้ามาเชียร์ก็งานเยอะ
ครับ
โดนธุรกิจหลาย
วันนี้ไปขับรถไหมอาจารย์ครับผมขับรถในเมือง
ว่า
ครับเขาก็มาหอดครับผม
บ่ อ๋อ
ครับ
ว่าแต่นั่น
ครับ
คันคันบ่ท่านก็ดึกๆที่ก็สามทุ่มกว่าได้อยู่คนเขาเวียนน่ะ
โอ้ครับครับ
อืม เพราะว่าสี่สิบสามห้องบ่มีใครอยู่สักคนเลย
โอ้
คอนโด
ตอนนี้เรามีหมู่บ่ครับนี่
บ่แล้วผู้เดียวอยู่
เขาเขาเจ้าบ่มาเช่าบ่ครับ
เช่าอยู่แต่บ่มีคนอยู่
โอ้เขาไป
อืมมันหยุดชดเชยมันหยุดชดเชย
ข้างนอก โอ้หยุดชดเชย
ครับเจ้านายก็เข้ากรุงเทพ
ครับ โอ้ไป
อืม
หาเล่นทางอื่น
แม่นแม่นเอาน้องวันนี้เอาเต็มไปเนาะคลิปเดียว
ครับ
ทั้งดับทั้งเด่นแล้วก็หลักหน่วยล่างสี่ตัวด้วย
ครับผม
อืม เอางวดที่แล้วก็เอาอยู่นะ
เอาอยู่ครับผม
สัญจร
ครับ
สามหลักเลย
แม่น
โอ้ผมไปพลาดผมไปเล็งหนึ่งตัวเดียวหลักหน่วยผมจะวงหนึ่งกับแปดแล้วแม่งเจ็บใจเจ้าของ
ครับ ชุดนั้นชุดเต็มนะเขานะครับผม
เออ เออชุดแรกนี่แหละเอาชุดแรกนี่แหละคือให้ เอฟ ซี ยึดไว้เลยชุดแรกคลิปแรก
ครับ
คลิปแรกนี่มันจะเป็นคลิปหลักเลยแหละ
แม่นครับผม
ครับผม อ้าวเลขเด่นสี่ตัวงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าสามตัวนะ
ครับแม่น
อืมเหมือนกับปู่ศรีสะเกษแล้วก็ถือว่าเข้าอยู่เนี่ยแปดแปดนะ
<laughs> <laughs>
ซื้อเลขมันก็ต้องมีเบิ้ลไง
ครับผม
อืมเอาวันนี้ให้เลขเด่นสี่ตัวเหมือนเดิมเด้อสูตรเดิม
ครับ
สองหกเจ็ดเก้า
สองหกเจ็ดเก้า
ให้ เอฟ ซี สังเกตนะงวดที่ผ่านมาก็โดนแปดแปด
ครับ
ดึงเด่นมาเก้ากับเจ็ดครับ
เด่นบนเก้ากับเจ็ด
ครับ หลักร้อยมีสองสามห้าหกเจ็ด
หลักร้อยสองสามห้าหกเจ็ด
เด่นสองกับหกครับติ๊กไป
ครับผม
อืมงวดที่แล้วก็สามกับแปดเนาะ
แม่นครับผม
หลักสิบศูนย์สองสามเจ็ดเก้า
ศูนย์สองสามเจ็ดเก้า
เน้นไปที่สองเจ็ดเก้า
เน้นไปที่สองเจ็ดเก้า
หลักหน่วยสองหกเจ็ดแปดเก้า
สองหก เจ็ดแปดเก้า
ครับเน้นไปที่สองเจ็ดเก้าเหมือนกัน
สองเจ็ดเก้า
ครับชุดที่แล้วจับให้ เอฟ ซี เก้าชุดมันเข้านะเอางวดนี้ก็จับเก้าชุดนี้แหละ
ครับผม
มีสองสอง
สองสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเก้า
เก้าเก้าครับ
เอฟ ซี ผมตัดเบิ้ลงวดที่แล้วสามสามก็ไปแปดออกเลยไม่ได้เงิน
น้องครับอาจารย์
อืมวางไปให้เก้าชุดไปตัดเลขเบิ้ลออกหวยออกเบิ้ล
ครับ อันนี้กลับในตัวพร้อมเลยครับผม
สัญ อ่าสัญจรงวดนี้มันจะมีแปดนะงวดก่อนนู้นก็แปดเก้าสี่เห็นไหม
ครับ
อืม ส่วนหลักร้อยเนี่ย สูตรน่าจะดับอยู่ของผมมันก็ดับสามหลักอยู่ของ ปู่อารมณ์ดีเนี่ย
อืม
ครับหลักร้อยน่าจะเน้นผมเน้นตัวเดียวหลักร้อยคือเลขสอง
ครับ
เอาวางชุดสองตัวให้ เอฟ ซี ได้สามตัว
สามตัว
ครับสามตัวสองเก้าเจ็ดครับ
สองเก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ดเน้น
เก้าเจ็ดครับผม
ๆครับ ทีนี้ก็ไปเลขดับหลักเนาะที่ เอฟ ซี ต้องการ
ครับผม
ดับหลักสี่ตัวนี่ผมให้ไปกี่งวดละสองงวดหรืองวดหนึ่ง
ดับ น่าจะสองไปแล้วนะครับผม
เนาะสองเข้าทั้งสองงวดเนาะ
แม่น ครับ
อืมอ่างวดนี้เป็นดับหลักร้อย ศูนย์หนึ่งแปดเก้าครับ
ศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ดับหลักสิบหนึ่งห้าหกแปด
หนึ่งห้าหกแปด
ดับหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสามห้า
ศูนย์หนึ่งสามห้า
อ่าทีนี้ดับทุกหลักเนาะ
ครับผม
ไม่ได้เอาอย่างใครเด้อดับทุกหลักเนี่ย
ครับ
หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยสามครั้ง เคยบอกเก้ามาเชียร์ไปแล้วนะสูตรเนี่ย วันนี้ดับหนึ่ง
ดับหนึ่ง
ครับ อีกสูตรหนึ่งก็หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน
ทุกหลัก
บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งแล้วก็บวกหนึ่งงวดนี้ดับสี่ครับ
อีกสูตรแล้วครับ
ครับผม ดับหนึ่งกับสี่สามหลัก
ครับ
ครับ
หนึ่งกับสี่ นี่แหละครับผม
เอาอยู่ครับมั่นใจเลขดับ
ครับ
อืมแล้วก็เลขสี่ตัวให้ เอฟ ซี จับได้เลยสิบหกชุดถ้าไม่คิดว่าเยอะ แต่เก้าชุดนี่แหละลดมาให้แล้ว
ครับผม
อืมเอาหลักหน่วยล่างเนาะหน่วยล่าง
เอาไว้ หลักหน่วยล่าง
ครับเขียนตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
ครับผม
สี่ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหกเจ็ด
อ่า ผมยังกลัวสี่มันจะอยู่ไหม
หลักหน่วยล่าง
ครับดาวราหู ย้ายวันที่สิบเก้าเนี่ยไอ้ดาวพระเกต
ครับ สี่ยังอยู่
อยู่ไหมสี่อยู่ไหม
ผมไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่
ก็มาเชียร์ก็ดับสี่ไม่ใช่เนี่ย
ดับสามครับผม
หื
ผมดับสาม
ดับล่างสามบ่
ครับผม
อ้าว งั้นก็ดึงหลักหน่วยลงมาสามตัวสี่ห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าเจ็ด
ครับ ดับสิบหน่วยล่างศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์
เดี๋ยวชุดสองตัวค่อยจับให้ เอฟ ซี คลิปหน้าเนาะให้ดูหลักสิบดีๆก่อน
ครับผม
แต่ก็มาทางเดียวกันเลยแหละ
อาจารย์บอกหกมาครับ
วันนี้ หกตามหลักมันน่าจะดับนะเพราะว่า
เมื่อ อ๋อครับ
เลข หกอยู่ท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยลากมางวดถัดไปอ่ะผมสังเกตดูมาหลายงวดแล้ว
อืม ครับผม
อืมอย่างงวดแปดห้างวดที่ผ่านมาก็ไม่ลากค่ามาเห็นไหม
เหลือสี่ห้าเจ็ด
ครับแล้วสี่ห้าเจ็ดครับหลักหน่วย
ครับ
เดี๋ยวหลักสิบก็น่าจะเป็นอย่างที่เขาว่าละเจ็ดแปดเก้าละเดี๋ยวดูดีๆอีกทีนะครับอีกสักคลิปหน้าเนาะ
ได้ครับผม
อืม
มาสรุปอีกทีหนึ่ง
คลิป เก้าชุดนี้ลงทุนได้เลยครับอืม
เก้าชุดนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผมลงทุนได้เลย
มีเบิ้ลมีอะไรครบเซตแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
กันไว้นำ
ชุดเก้าชุดนี้รับประกันเลยครับ
น่าจะเน้นตรงๆไปก่อนกลับในตัวอยู่แล้วครับผม
ใช่ ครับสองเก้าเจ็ดเนี่ยครับมั่นใจ
โอ้ครับผม ออกเล่าว่าหันเลยอาจารย์
เออไทยยังไม่มา
<laughs> เอามาไทยแล้ววันนี้ครับผม
เออเพราะว่าปีนึงมันต้องมีให้เราเห็นนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ย
ครับ
อืมก็อย่าลืมกลับเจ็ดเก้าไว้ด้วยก็แล้วกัน
ครับผม
เพราะว่ามันก็มีกลับไว้ให้แล้ว
ใช่ชุดนี้คือเล่นได้เลยครับผม
ครับ
จัดได้เลย
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะรอดูเลขมีที่มาให้
ครับ
ครับผม
เอาก็มาเชียร์ก็จะรบกวนอาจารย์เซียนเขาใหญ่เท่านี้เด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผมครับหลังจากที่ได้สัมผัสกับอาจารย์ครับผมแล้วก็มาสรุปให้พี่น้องซีเบิ้งได้อครับผมนี่ อาจารย์เซียนเขาใหญ่ว่างหันเพิ่นสามตัวแตกได้อครับพี่น้องชุดเต็มนี่ เอาไปเบิ้งชุดแบบนี้อีกครับพี่น้องเนาะร้อยสิบหน่วยอีกครับผม
ค่ะ
เพิ่นสิมาตัวใด บนอย่างเดียวเด้อครับผมนี่ เอาสิบหกพฤษภาคมหกสิบแปด เด่นบนสองหกเจ็ดเก้าครับ วิ่งบนเก้ากับเจ็ด หลักร้อยสองสามห้าหกเจ็ดเน้นสองกับหก หลักสิบศูนย์สองสามเจ็ดเก้าเน้นสองเจ็ดเก้า หลักหน่วยสองหกเจ็ดแปดเก้าเน้นสองเจ็ดเก้า เอามาเบิ่งชุดประกบคู่ที่เพิ่นคัดให้ครับผมบัดนี้
นี่อาจารย์ประกบคู่หน่อยคู่พร้อมเนาะ
เอา ประกบคู่มาให้ครับผมคัดมาแล้ว
ค่ะ
ครับ วิ่ง
โอ้ย อันนี้ไม่เถาเนี่ย
นั่นแหละ
เฉียงมา
เสียงมาบ่บัดนี้
อันนี้เฉียงบ่เถาลองเบิ่งดู เอ้า คันคันเฉียงมากก็สิ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าห้า
ทะเบียนมอไซค์
เพิ่นประกบบ่นี่
เอา เพิ่นประกบอยู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
สองตัวบนเด้อครับผม สองสองสองเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้า เน้นให้เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะเก้าเจ็ด
ค่ะ
สามตัวบนเม็ดเดียวสองเก้าเจ็ดหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หลักหน่วยล่างเพิ่นให้สี่ห้าเจ็ดครับพี่น้อง
เดินดีบ่เท่าเนี่ย
เดินดีอยู่
จักงวดแล้ว
น่าจะเพิ่งเพิ่งจะให้งวดว่าหัน
อ๋อ
มีหลักหน่วยหก
เขายื่นบ่
ครับ
เอ้าซ่อนกันกับขุนพี่พรดิเนี่ย
อ๋อ
อืม
คุณพี่พรเพิ่นมีสามห้าเจ็ด
อันนี้สี่ห้าเจ็ด
แม่น
เนี่ย
หลักหน่วยคือกัน
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งผลงานแล้วเพิ่นว่าแม่นจริง
ครับ
ทางต้องถาม เอฟ ซี เนาะ
ว่าหันว่าอาจารย์กับเข่าหก
อืม โอ้หากับเจ็ด
หากับเจ็ดครับพี่น้องเนาะ
มาแล้ว เอาแม่นหยังเท่าเนี่ย
เลขดับ
เอาเลขดับปาดสุดยอดที่ที่เท่า แต่ว่าหันบาดเสียว
วัดเสียวแล้ว
<laughs> ดีนะอาจารย์เลขออกเบิ่นเนี่ย โอ้เพิ่นดับเป็นหลักตัวนี่
แม่น
เพิ่นบ่ได้ดับทุกหลัก อืม ตอนกระบาดเสียวนะเถอะเอาดับหลักร้อยเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งแปดเก้าดับหลักสิบบนเพิ่นให้หนึ่งห้า
หกแปด
หกแปด
ดับหลัก
ดับดักหน่วยเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งสามห้า
หน่วย ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะอาจารย์ดับอยู่อยู่นี่นะเป็นหลัก ต้องขอบคุณอาจารย์ เพราะว่าน้ำเสียซื้อลอตเตอรี่ บ่ติดดับ
เนี่ย แล้วก็ดับทุกหลักหนึ่งกับสี่
ค่ะ อ๋อเพิ่นมีทุกหลักพร้อม
เนี่ย ก็ดับล่างศูนย์ครับผม
อืม
ทุกหลัก มาเบิ่ง
ป้าแต้มหนึ่งเท่าบาทเชียว
ดับทุกหลักเจ็ด
อืม
ว่าหันเจ็ดกระดังเด้
แม่นดังดัง
แม่นโดยเฉพาะสี่เจ็ด
อันนี้ล่างบ่เนี่ย
ล่าง ครับเพิ่นเพิ่มมาให้
อืมศูนย์
ดับล่างศูนย์ทุกหลัก
อ๋อสรุปแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่เนี่ยอันนี้ล่างแยกออกมาอยู่ค่ะ ดับหลักเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดีๆดับหลักค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับสิบหกพฤษภาคมหกสิบแปดเดี๋ยวอาจารย์จะมา คัดให้อีกได้ครับผมแต่ว่าในชุดที่เพิ่นลงให้สองตัวบนสามตัวบนนี่ก็คืออ่าเพิ่นมาเอาไปจัดได้เลยครับพี่น้องเนาะนี่คือสุดยอดแล้วครับผมครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันสิบหกพฤษภาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ